นะครับตอนนี้เตรียมตัวเคลื่อนขบวนแล้วครับ ลงมาแล้วนะครับเตรียมตัวแล้วนะครับ สตาร์ทรถกันแล้วเตรียมตัวเคลื่อนขบวนแล้วนะครับ รวมพลรวมพล สวัสดีครับ <laughs> มาแล้วมาแล้ว
นอนที่ไหนกันเมื่อคืน อ้าวเหรอ
แล้วขออนุญาต
สวัสดีครับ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  ทานข้าวไหม มีสั่นหัวเลย หายากกว่านมทางเงี้ย อกใหญ่จะไข่เล็ก
อกใหญ่จะไข่เล็กจริงเหรอ
ทานข้าวกันยัง เราขึ้นไปนู่นไหมไปวัดนู่นเลยไหม เราจะได้ไปนะ เดี๋ยวถามว่า ชาวบ้านเดือดร้อนกันยังไงหลังคาเรือนครอบครัวจับข้าวสารอาหารแห้งลงประกาศแจกเลย ดีไหม
อู๊ดเข้าไปตั้งแต่เช้าเลยไปล้างบ้าน ว่า ล้างบ้าน เขาก็มีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมาเราพรุ่งนี้ การล้างบ้านก็ให้ยกให้เขานะการล้างบ้านเรายกให้เขาเดี๋ยวเรางาน จะได้
300ครอบครัวก็ขอให้ล้างให้ครบหมดทุกหลังแล้วกัน
กำลังจะเข้าไป ผู้ว่าเขาเรียกประชุมกัน เข้าเลย
ขึ้นรถ นะครับแล้วเรียบร้อยแล้วครับแผนงานนะครับเดี๋ยวขึ้นรถนะครับ ไปกันเลยนะครับพี่น้อง
น้ำเรียงเลยดิน้ำเรียงเลยเข้าเลยเข้าเลยอย่าไปวางนั้นไม่ได้ ได้นับหรือเปล่า ไม่ได้นับไหม
นับครับ
ไป
บ้านสู่ไป รถนะครับทำให้พี่น้องในสอง ช่วง
26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40
ครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังขนของลงครับไปชุดหนึ่งแล้วครับเนี่ยครับของถุงยังชีพครับอยู่ทั้งรถหกล้อ นะครับ กำลังทยอยกันมานะครับ ขนไปกองไปพูดนะครับตอนนี้คนหลายกว่าของนะครับ <laughs> โอ้สุดยอดครับ น้ำใจทีมงานเฮานะครับ วันนี้นะครับมา หลายครับพี่น้องครับ
รวมตัว
เอาเปิดทางแล้วครับ
อธิบายอะไรเพิ่มเติมจากท่าน
เนี่ยถุงยังชีพลงมาแล้วนะครับ
ท่านผู้อำนวยการศูนย์
คนหลายแห่งพี่น้องเลยนะครับ
เพื่อที่จะออกปฏิบัติหน้าที่
ร่วมด้วยช่วยกัน
ทุกหน่วยงานที่เข้ามาร่วมนะครับทุกมูลนิธินะครับ
ทุกภาคส่วนนะครับผม
ขอเรียนเชิญ รวมตัวกันที่ตรงบริเวณหน้าป้ายนะครับโรงครัวพระราชทานตรงนี้
งั้นเพิ่นให้ขึ้นรถไปหลัง
ผู้ประสานงานระดับหมู่บ้านครับ นะฮะ ช่วยมา
ไม่มีอะไรลองอ่ะ
ปรากฏตัวที่
ลังลังกันแน่ลังเดี๋ยวดูมีลังไหม
ครับ เพราะเราจะได้
เศษลังอ่ะเศษลัง
นำเข้าที่นะครับ
9/1นี่คือไปฟื้นฟู
ครับ1 ทับ 1ครับ
อันนี้ก็มี1
เดี๋ยวจะได้ขนเลยเนาะเดี๋ยวขนตอนนี้เนาะ ขนเก่าผลเลยเนาะ โอเคโอเค
เอาเสื้อกันฝนเราอ่ะ
ครับตอนนี้รอการขนนะครับเพราะว่าขนไปแล้วชุดหนึ่งเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นชุดที่สองครับกำลังเริ่มขนอีกนะครับ
9/1 พี่ดาว 9/2 ผู้ช่วยมานพ พี่ ผู้จัดการพิเศษผู้ช่วยไพวัน
เอารถถอยครับรถถอยครับ โอเค
ไม่มีถุงไม่มีรางอะไรเลยไม่มีเลยรู้เปล่าเพราะอะไร ด้านในข้างในอ่ะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวจะลงรถพี่ก้า
ตรงนี้ เรานี่จะประสานร่วมงาน
เอาใส่รถผมได้ไหมล่ะเดียวอ่ะ
ปูปืนก่อนบ่อ้วน มันสิเปียกเนาะถุงมันเป็นถุงผ้าพี่น้องครับ
เอาน้ำเรียงติดไปก่อนติดหน้าไปเลยติดหน้าไปก่อน แล้วก็จะเอาของที่วางเลย
1 ทับ 1 1 ทับ 2ครับ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย น้ำเท่าไหร่แล้ว
2ครับ 1 2
ไปแล้ว50
ครับ ขอบคุณครับมือลง1 3โทษครับ9-1ครับ
ติดแถวอยู่พี่ เดี๋ยวเราให้เด็กเดินเยอะ
ครับ ครับ ต่อไป92ครับ
นะครับหลังจากขนของแล้วพี่น้องครับ ขนของแล้วก็ เตรียมครับตั้งขบวนแล้วครับ สี่เข้าไปยังเป้าหมายครับ หมู่บ้านหลายหมู่บ้านครับ บ้านใหญ่ครับหลายหมู่นะครับตอนนี้ตั้งขบวนเป็นแถวแล้วพี่น้อง นะครับเดี๋ยว ทีมงานเขาทยอยเข้าไปเรื่อยๆรถติดรถติด รถติดยาวเหยียดเลยรอสักครู่รอสักครู่ เดี๋ยวตามไปว่าไงทีมงานเราสู้ๆคะแนนบ่มีแดด นะครับพี่น้องครับวันนี้แดดบ่มีครับสบาย เดี๋ยวไปอีกยาวเลย เชิญครับเชิญครับ ตั้งขบวนกันยาวเลยนะครับตอนนี้ เราไปแจกเป็นหมู่เป็นหมู่ครับพี่น้องครับ ครับผม สู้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  <laughs> ยาวไปยาวไป ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับรถขนของนะครับวันนี้ ยาวเหยียดเลยครับ นี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ กองคาราวานของเรานะครับ สุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับ ล่วงหน้าไปหลายคันแล้วก็มีนะครับ ตอนนี้ขบวนจานลอยหัวตะหอดนี่ครับ สวัสดีครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆครับ
ท้ายมันยาวไปถึงหน้าวัดเลย
ขบวนยาวมากนะครับ เบิ่งบรรยากาศสดๆพี่น้องครับตอนนี้นะครับ อยู่นี่บ่มีคลื่นพี่น้องนะครับ ยาวไปยาวไป อยู่นี่บ่มีคลื่นครับบ่สามารถไลฟ์สดได้พี่น้องครับเนื่องจากว่า คลื่นหายครับพี่น้อง แต่เราก็เลยต้องอัดเป็นวิดีโอครับอาจจะลงซาลงเร็วนะต้องขอตรวจขออภัยด้วยครับพี่น้องนะครับ นะแล้วก็ขออนุญาตแก้ข่าวครับตอนนี้ นะครับคนที่นำกระบวนเฮานะครับก็นั่นก็คือพี่ท็อปเอกพันธ์นะครับ พี่ท็อปเอกพันธ์นะครับตอนนี้นำทีมนะครับ นี่คือหางขบวนไปวันไป โอ้ครับหัวขบวนไปไกลเลย
เราหลับตาใช่ไหม
ไปหัวขบวนเราไปถึงนู่นแล้ว รถมันติดเราออกไปก่อน
ไปรอข้างหน้า
ครับผมไปเลยไปเลย เนี่ยเริ่มเคลื่อนขบวนแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว เคลื่อนขบวนแล้วครับหัวขบวนถึงนู่นแล้ว